สวัสดีค่ะ มื้อนี้กะพ้อกันในเช้าของวันพุธที่ 17 สิงหาเนาะค่ะเนาะ ก็ขอกราบสวัสดี FC นะคะ หมานๆอีสานม่วน มื้อนี้กะฤกษ์งามยามดี มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดของนักเรียนอีกเช่นเคยนะคะ ก็ได้มีโอกาสพาลูกชายเนาะค่ะ มาหาหมายใหม่ หมายเก่าที่เคยไปกะน้ำขึ้นเนาะค่ะ น้ำขึ้นเยอะ แล้วก็ปลาเขาแตกนะคะ แตกโพงไป ก็เลยหาหมายใหม่เลยค่ะ มื้อนี้ก็เลยมาลองเบิ่งหมายใหม่นะคะ เป็นบ่อใกล้ๆบ้านเฮาเนาะค่ะ บรรยากาศกะ ตอนนี้กะบ่าย 3 โมงแล้วเนาะค่ะ ก็ยังมีแดดอ่อนๆ ก็ถือว่ายังฮ้อนอยู่เนาะค่ะ หมานๆอีสานม่วนมื้อนี้กะขอกำลังแรงใจนะคะ จาก FC เนาะค่ะ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับหมานๆอีสานม่วนนะคะ ในบ่ายของ ไปแล้วลูก ไปแล้วหนู ของวันพุธนะคะ ตัวนี้หนู ตัวนี้ลูก
แป๊บแป๊บแป๊บ
ตัวเหลืองนี่
เดี๋ยวมา
ตอนนี้ปลากำลังเข้านะคะ FC ขา ปลากำลังเข้าเนาะ สีแดงดึงแล้วหนู สีแดง สีแดงเนาะ ตอนนี้ทุ่นสีแดงก็กำลังดึงนะคะ เดี๋ยววันนี้หมานๆอีสานม่วนก็จะถ่ายให้ดูสดๆเลยนะคะ ตอนที่ปลากินเบ็ด สีแดงไปแล้วหนู สีแดงไปแล้ว ตอนนี้ก็
จับไว้ จับไว้ จับไว้
ลุ้น ลุ้นเต็มที่นะคะ ตอนนี้ปลากำลังเข้านะคะ เพื่อนๆ FC จ๋า วันนี้เราจะได้ดูตกปลา โอ้ ตัว 3 โลค่ะพี่น้อง <laughs> ของจริงอยู่นี่นะคะ เอาหนูเอาเหยื่อลงนะ เดี๋ยวแม่โชว์ผลงาน
ปลาด้วย
โยนขึ้นมา ตัวนี้ก็ปลาน้อยกวน ต่อเอาไว้เป็นตัวประกันก่อนนะคะ เพื่อนๆ FC ก็เนี่ยค่ะ หมานๆอีสานม่วนเนาะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ผู้ใดมักคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจเนาะค่ะ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้แน่เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับหมานๆอีสานม่วนนะคะ จิตอาสาแม่ค้ามักม่วนด้วยนะคะ อยู่ในเฟซบุ๊กก็มีนะคะ นี่ในเฟซก็มี อสม. มักม่วนนะคะ มีหลายหน้าโปรไฟล์ แต่ถ้าในไลน์ YouTube ก็จะเป็นหมานหมานหมาน แล้วก็ใส่ไม้ยมกนะคะ หมานหมานอีสานม่วนนะคะ ก็จะมีวิถีชีวิตของลูกอีสานนะคะ หาอยู่หากินเนี่ยค่ะ ก็จะมีตกปลา มีเก็บเห็ด มีแหย่ไข่มดแดงนะคะ ฝากกดไลค์กดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้กับหมานๆอีสานม่วนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ตัวใหญ่นะคะพี่น้อง